สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์พื้นฐานช่างนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะเรามาดูที่กล่องตัวนี้ก่อนนะคะ กล่องตัวนี้นะคะเป็นกล่องสำหรับเก็บเครื่องมือช่างเนาะจะมีความแข็งแรงแล้วก็ มีเป็นชั้นๆเป็นล็อกๆเนาะเพื่อที่สำหรับว่าจะได้ใส่เป็นช่องจัดระเบียบได้ง่าย แล้วก็เหมาะแก่การนำมาใช้งานอันนี้เป็นอย่างนี้เนาะมีขึ้นสนิมนิดหน่อยแล้วก็จะเป็นลักษณะเลื่อนอย่างนี้เดี๋ยวพับให้ดูลองพับให้ดูเราก็ใส่ลงไปตามช่องเพื่อจัดระเบียบ นี้เนาะนี้ ใส่ลงไปอาจจะยากนิดหน่อย แบบนี้แล้วก็สามารถหิ้วได้โอเค ต่อไปเรามารู้จักกับพื้นฐานอุปกรณ์การช่างก็คืออย่างแรกเลยก็คือเป็นตะไบ4ตัว ตัวนี้จะเป็นตะไบแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้ ตะไบนะคะใช้สำหรับลดขนาดชิ้นงานตกแต่งชิ้นงาน แล้วก็ ขัดพื้นผิวชิ้นงานค่ะ เพื่อที่ให้ชิ้นงานได้ขนาดแล้วก็พื้นผิวตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ที่ทุกคนรู้จักกันดี อันนี้นอกจะเป็นเครื่องมือการวัด เครื่องมือการวัดตัวนี้ จะมีความละเอียดระดับมิลลิเมตรถึง 0.01 มิลลิเมตรเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันได้ใช้กัน บ่อยๆในการทำงานช่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเป็นกล่องเก็บนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นประแจแหวน ประแจแหวนจะอยู่ในถุงแบบนี้เราก็แกะออกมามาดู อันนี้เป็นประแจแหวนสำหรับ เขาจะมีแรงกดค่อนข้างเยอะ มากกว่าตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวกันอีกที แต่ตัวนี้จะมีแรงกดมากกว่าทำให้ ไขน็อต แล้วก็จับเหลี่ยมของโบได้เต็มที่ ซึ่งมีแรงดึงสูงมาก เขาจะเป็นแฉกๆแบบนี้ โอเค อันนี้ตามขนาดก็ไปใช้ให้เหมาะสม ต่อไปตัวนี้ จะเป็นประแจปากตาย ซึ่งแรงจะบิดน้อยกว่าตัวประแจแหวน เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีแฉกเท่าตัวประแจแหวนเนาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็สำหรับขันน็อตนู่นนั่นนี่ได้ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บให้เรียบร้อย ตัวนี้มีหลายขนาด ต่อไปเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นประแจหกเหลี่ยมหัวบอลเนาะ ใช้สำหรับขันมุมเอียงๆหรือว่ามุมที่เข้าได้ยากแล้วก็จะสะดวกกว่าประแจหกเหลี่ยมบางทีตัวนี้จะเข้าได้ถึงมากกว่าตัวนี้ ต่อไปเรามาดูกันที่คีม คีมจะแบ่งออกเป็นจะมีอยู่2ตัว มีคีมปากแหลมกับปากจิ้งจก ตัวนี้จะเป็นปากแหลมก็คือจะเข้าซอกอะไรได้มากกว่าก็คือ จะใช้สำหรับงานไฟฟ้าก็ได้ แต่ส่วนใหญ่งานไฟฟ้าจะนิยมเป็นคีมปากจิ้งจก ซึ่งสามารถจับโลหะแบนหรือสายไฟหรือว่า พวก วัสดุที่มีความเรียวแหลมมีลักษณะ แล้วก็ใช้ในงานที่แคบได้ ส่วนใหญ่ใช้ในงานไฟฟ้า โอเค ต่อไปเรามาดูที่คีมล็อก คีมล็อกตัวนี้จะใช้จับน็อตหรือว่าชิ้นงานนะคะ เพื่อป้องกันการหมุนก็คือเราจะต้องทำการล็อกเอาไว้ตัวนี้ก็ตามชื่อเลยคีมล็อกก็ใช้ล็อก ต่อไปตัวนี้เป็นประแจเลื่อน ใช้สำหรับขันเกลียวน็อตหรือว่ายึดอุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ก็คือจะมีตัวเลื่อนตรงนี้สามารถเลื่อนได้ โอเค ต่อไปอันนี้เป็นคีมคอม้า คีมคอม้าชนิดนี้นะคะ ถูกออกแบบมาใช้สำหรับจับยึดหรือป้องกันการหมุนการเลื่อนของวัตถุ โอเค ต่อไปตัวนี้เป็นค้อน ค้อนทุกคนก็รู้ดีใช้ทุบใช้ตีหรือว่าบางทีเป็นข้อต่อของชิ้นงาน บางทีข้อต่อของชิ้นงานมันไม่แน่น เราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการเคาะเคาะเคาะเพื่อที่จะให้ชิ้นงานเนี่ยแน่นมากขึ้นได้ โอเค ต่อไป ไขควง ไขควงจะมี2แบบแบบแบนกับแบบแฉก ซึ่ง ก็ใช้งานในการขันน็อตก็คือใช้งานตามความเหมาะสมปากแบน กับแบบเรียบก็ใช้แบบให้เหมาะแบบแฉกก็ใช้เหมาะสมต่อไปเป็นไขควงลองไฟแบบดิจิตอล ตัวนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าว่ามีไฟรั่วหรือเปล่า ถ้านำไปวัดแล้วเกิดกระแสไฟขึ้นก็คือมีไฟมีเกิดขึ้นก็จะทำให้ ก็นั่นก็คือหมายความว่ามีการไฟรั่วเกิดขึ้น ต่อไปตัวนี้ จะเป็นกรรไกรสำหรับตัดท่อ PVC ก็ตามชื่อเลย ต่อไปตัวนี้เป็นตลับเมตร ก็ในนี้จะมีทั้งหน่วยเส้น หน่วยเมตร แล้วก็หน่วย นิ้ว นี่ อันนี้นิ้ว อันนี้เส้น แล้วก็มีเป็นเมตรบอกด้วย เรียบร้อย โอเคค่ะสำหรับเครื่องมือช่างพื้นฐานก็จะประมาณนี้เนาะที่เราจะใช้เรียนกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ